เสียงขลุ่ยของข้าจะมุ่งเป้าไปที่พวกเจ้า ที่มีอายุและวัยคล้ายๆกันยังไงเล่า ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าไม่สามารถปล่อยให้เขาเป่าอีกต่อไปได้แล้ว เออ เออ ดูจากทักษะการต่อสู้ของเจ้าแล้ว เจ้าคือนักฆ่าแห่งนรกอย่างนั้นสินะ ฮะ เจ้าหนูถือว่าเจ้ามีตาเล็กๆที่ไม่เลวเลยนี่ ใครเป็นคนส่งเจ้ามาที่นี่ บอกข้ามาซะ หมอกนี่มีพิษ เร็วเข้า หนีเร็ว บะเออกงจือ ท่านอยู่ที่ไหนนะ กงจือ หยุดเดินถอยหลังได้แล้วข้างหลังเจ้าเป็นหน้าผานะ เออ ข้าหายใจไม่ออกเลย ชีชี วันที่ 7 เดือน 7 พระราชวังนิรันดร เวลาเที่ยงคืนไม่มีใครกระซิบ เด็กคนนี้คงไม่ใช่ว่าเป็น คุณชายน้อยตื่นแล้วอย่างนั้นเหรอ เป็นท่านผู้เฒ่าที่ช่วยพวกเราอย่างนั้นเหรอ พวกเจ้านี่โชคดีจริงๆเลยนะ ที่ถูกกระแสน้ำซัดเข้ามาบนฝั่งนะไม่จำเป็นต้องเรียกข้าว่าท่านผู้เฒ่าหรอกเรียกข้าว่าปู่ก็ได้ บุญคุณในครั้งนี้โม่หานชิง จะต้องตอบแทนท่านอย่างแน่นอน ที่แท้ก็คือคุณชายโม่นี่เอง ชีชี ตื่นสิ นี่ ชื่อของนางชีชี เกิดวันที่ 7 เดือน 7 นี่เหตุใดนางถึงยังไม่ตื่นกันเหรอ นางเป็นอะไรไปอย่างนั้นเหรอ ในร่างกายของเด็กคนนี้มีพิษสองชนิด ที่ผสมกันอยู่ยังไงล่ะ กลุ่มนักฆ่าชื่อดังจากมณฑลเจียงชูข้าได้ล้างพิษชนิดหนึ่งให้กับนางแล้ว แต่ว่าอีกชนิดข้านั้นไร้ความสามารถจริงๆ พิษอย่างนั้นเหรอ ข้าจำได้ว่าก่อนหน้านี้ชีชีเองก็มีพิษชนิดหนึ่งที่ยังอยู่บนร่างกายของนาง องค์ชายโม่คนนี้เป็นห่วงเด็กคนนี้มาก ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขามันคืออะไรกันแน่นะ นี่คุณชายโมฟ้าเองก็จะมืดแล้วนะท่านจะพานางไปที่ไหนนะถ้าหากว่าฟ้ามืดแล้วด้านนอกจะอันตรายมากเลยนะ ในใต้หล้าแห่งนี้มีหมอตั้งมากมายข้าไม่เชื่อหรอกว่าจะไม่มีใครช่วยนางได้นะ ข้าอยากออกไปจากหุบเขาแห่งนี้ คุณชายโม่ท่านกังวลใจเช่นนี้ เด็กคนนี้ในสายตาของท่านแล้วสำคัญมากเลยอย่างนั้นหรือ ข้า เย่ชีชีเนี่ยเป็นหลานสาวของปรมาจารย์ของข้านางถูกวางยาพิษและตกหน้าผา ข้าจะนั่งโดยที่ไม่คำนึงถึงชีวิตนางก็คงเป็นเรื่องที่ทำไม่ได้หรอก ข้าเข้าใจแล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้นเพื่อที่จะช่วยเหลือชีชี คุณชายโม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ท่านก็ยินดีที่จะทำใช่หรือไม่